ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มนะครับกับผ้าพีผ้าน้องอยู่กับแปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มนะครับแปลงปล่อยก็อยู่ อ่าติดคอกเนี่ยแหละครับงัวกะแทเล่มยามแลงจังน้อยก็สิขึ้นเขาคอกเลยนะครับ มื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มก็สิมาอ่าชวนคิดชวนคุยนะครับในประเด็นหัวข้อมุมมองที่แตกต่างกันแต่เป้าหมายเดียวกันนะครับพี่น้อง ในการเลี้ยงงัวนะครับเฮากะหวังให้งัวเลี้ยงเฮาในอนาคตนะครับหวังรายได้หวังกำไรนะครับจากวัวที่เราเลี้ยงนะครับเป็นเงินเก็บเงินออมใส่จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับ แต่ ในการนี้เนี่ย การที่เฮาเลี้ยงงัวของแต่ละคนแต่ละคอกแต่ละฟาร์มเนี่ยก็อาจสิเลี้ยงงัว คนละสายพันธุ์นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบท วิธีการเลี้ยงนะครับต้นทุนที่เฮามีนะครับและก็ ตลาดปลายทางที่เราจะส่งออกวัวที่เราเลี้ยงนะครับอย่างคนที่เพิ่นมีตลาดเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับเพิ่นก็สิเลี้ยงงัวขุนพวกชาโลเล่วากิวแบงกัดแองกัดนะครับเพิ่นมีตลาด เนื้อเกรดพรีเมียมของเพิ่นเพิ่นก็สิสามารถเลี้ยงงัวขุนเพื่อที่สิส่งออกตลาดเนื้อเกรดพรีเมียมของเพิ่นได้นะครับพี่น้อง คนที่เพิ่นมีต้นทุนสูงนะครับ เพิ่นก็สิเลี้ยง งัวงามขายพันธุกรรมนะครับประเภทอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับพวก แต่ก่อนก็สิเป็น งัวหูบราซิลนะครับซุมื้อนี้ก็ยังมีคนเลี้ยงอยู่นะครับเพิ่นขายพันธุกรรมแม่พันธุ์ตัวละสอง สาม สี่แสนนะครับเพิ่นก็มีตลาดของเพิ่นนะครับมีกลุ่มของเพิ่นที่เพิ่นสิขายแม่พันธุ์ได้นะครับอย่าสว่างัวซื่อๆแม่พันธุ์สิมาสอง สาม สี่แสนไผสิซื้อนะครับ คนซื้อบ่ตีหรอกครับคนมักบ่ต่อฮอดราคานะครับแต่คนบ่มักเนี่ยเฮ็ดจังใดก็บ่เห็นนำนะครับเฮ็ดจังใดก็บ่มักนะครับให้ซื่อๆก็ยังบ่อยากได้พุ่นนะครับผู้บ่มักนะครับพี่น้อง คนที่เลี้ยงงัวไทกี่ไทกระโดนนะครับเกษตรกรบ้านเฮาเลี้ยงไทพื้นเมืองไทกี่ไทกระโดนนะครับก็ย้อนว่าบริบทของเพิ่นมันเลี้ยงง่ายนะครับปล่อยไหลทงปล่อยไปเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้านะครับกินฟางแน่กินหญ้าแน่ก็ออกลูกแพร่หลานได้นะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับแม้แต่ว่าบางที่มันอาจสิไม่เป็นราคานะครับ เนื้ออาจสิราคาตกต่ำนะครับขันบ่ได้ราคาเพิ่นก็บ่ขายก็ได้นะครับ แต่ขันแม่นว่าขันจำเป็นต้องขายถึงได้ราคาต่ำแต่ด้วยที่ต้นทุนในการเลี้ยงมันต่ำนะครับเพิ่นก็ยังสิพอมีกำไรนะครับหรืออาจจะไม่ได้มีกำไรแต่มันก็ยังพอเป็นค่าตอบแทนในค่าเลี้ยงดูนะครับ ในส่วนของคนที่เลี้ยงงัวลูกผสมต่างๆนะครับก็เป็นสายพัฒนานะครับผสมนั่นผสมนี่พัฒนาให้มันไปหอดในสายที่เจ้าของต้องการนะครับบางเทือฟุกๆผสมออกมาแล้วลูกผสมออกมาบางเทืองามกว่าพันธุ์แท้ก็มีนะครับอาจจะได้ขายเป็นราคาแม่พันธุ์แม่บล็อกก็เป็นแล้วแต่วาสนาของผู้ใดมั่นนะครับขันมันบ่งามก็ขายเป็นราคาเนื้อก็ยังมีตลาดเขียงรองรับคือเก่านะครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้อง ในการเลี้ยงงัวเฮาอาจสิบ่ได้ เลี้ยงงัวสายพันธุ์ที่มันเหมือนกันนะครับด้วยความแตกต่างของบริบทนะครับด้วยความแตกต่างของต้นทุนที่เรามี ด้วยความแตกต่างของวิธีการนะครับด้วยความแตกต่างของตลาดปลายทางที่เราจะไปถึงนะครับ แต่มนุษย์เท่าเนี่ย เราเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ เฮามักสิหาเหตุผลมา support การกระทำหาเหตุผลมา support ความคิดของเจ้าของที่เฮาคิดว่ามันถูกแล้วนะครับ เฮาหาเหตุผลมา support การกระทำของเราได้เสมอนะครับมนุษย์เราเป็นปัจเจกบุคคลนะครับแต่ละคนมีความคิดที่บ่คือกันนะครับแต่เฮาอย่าไปก้าวล่วงความคิดของผู้อื่นนะครับ แม้แต่ว่าเขาสิบ่คิดคือเฮาเขาบ่ได้เลือกเฮ็ดคือเฮานะครับบ่ต้องไปคิด แทนเขานะครับคิดเรื่องเขาเจ้าของนี่ก็ปวดหัวบ่แห้งแล้วนะครับบ่ต้องไปคิดแทนผู้อื่นนะครับ จังใดนะครับ สุดท้ายแล้วเป้าประสงค์ของการเลี้ยงงัวของเฮาก็คือแสวงหากำไรนะครับได้เป็นเงินเก็บเป็นแหล่งเงินออมใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับทุกคนอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันแต่เฮามีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกันแน่นอนครับเลี้ยงวัวเพื่อให้วัวเลี้ยงเรานะครับชาปัญญาฟาร์มก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันกับผมทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไหนนะครับชาปัญญาฟาร์มขอให้ประสบความสำเร็จในสายวัว ชนิดนั้นๆ ที่คุณเลือกเลี้ยงนะครับ เชื่อมั่นในเจ้าของนะครับไปให้สุดทางเลี้ยงงัวด้วยความรักด้วยความอุตสาหะนะครับหอดจุดหมายปลายทางแล้วถ้าบ่ตอบโจทย์คอยกลับมาพิจารณาทบทวนเริ่มต้นใหม่ ก็ได้นะครับพี่น้องเวลามันอาจจะเสียไปนะครับทุนมันอาจจะหลุบทุนไปบ้างนะครับแต่สิ่งที่เฮาได้ในการเลี้ยงงัว ความสุข ที่เรามีในการเลี้ยงวัวนะครับความรักที่เรามีให้วัว มัน เป็นมูลค่าที่ตอบแทนได้เมื่อวันที่เราได้ขายและประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ อี พี นี้ชาปัญญาฟาร์มขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ อขอเป็นคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะครับเฮา บ่ก้าวล่วง ความคิดของผู้อื่น บ่ อ่าก้าวล่วง ความคิดของคนที่ไม่ได้คิดเหมือนเรานะครับ เฮาเลี้ยงงัวคือกันนะครับส่งเสริมสนับสนุนกันไปนะครับอนุโมทนาสาธุให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนครับพี่น้อง อี พี นี้ชาปัญญาฟาร์มขอลาไปตัดหญ้าให้งัวก่อนนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม